อุโบสถหินศิลาแลง วัดสุพัฒนาราม บ้านหนองเกาะ ตำบลสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ นี่คือภายในอุโบสถนะครับ อุโบสถหินศิลาแลงครับนี่ครับ ภาพเขียนผนังสวยดีนะครับ นู่นครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ ด้านบนครับ นู่นครับ นี่คือภายในนะครับ อุโบสถหินศิลาแลง วัดสุพัฒนาราม บ้านหนองเกาะครับผม ผมเพิ่งเคยเข้ามาด้านในครั้งแรกนะครับ นี่นี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับ มีแสงแดดแสงแดดอ่อนๆเนาะ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> สวยมากเลยครับ ฝ้าเพดานเป็นไม้นะครับ ไม้แผ่นเล็กๆ แล้วก็ทำฝ้านี่ครับ นี่คือภาพผนังนะครับ จิตรกรรมผนัง อันนี้ก็เป็นหินแกรนิตนะครับ นี่ครับ หินแกรนิตครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านทิศตะวันออกครับ นี่ครับ อุโบสถหินศิลาแลง หลังคาสูงเหมือนกันนะครับนู่นครับ แหลมปิดเลยครับ หลังคา <laughs> ทรงสวยดีนะครับ ศิลาแลงหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งพื้นครับ พื้นก็เป็นศิลาแลง กำแพงแก้วก็ศิลาแลงครับ ด้านข้างเป็นศิลาแลงหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สีมานะครับ นี่ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ อุโบสถ วัดสุพัฒนารามบ้านหนองเกาะ ตำบลสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับ ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโยได้มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ มาเป็นวิปัสสนาจารย์นะครับ ให้กับพระอาจารย์พงษ์พันธ์ เจ้าอธิการพงษ์พันธ์ประภัสโรครับ ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดสุพัฒนารามบ้านหนองเกาะครับผม ท่านนิมนต์ผมสองปีแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามครับผม และพาหลวงพี่มาจากวัดอัมพวันครับ บ้านหนองม่วงที่ปฏิบัติธรรมกับผมเลยครับ เออ แล้วก็มาร่วมกันที่นี่ครับ ดีครับ นี่ครับ เป็นภิกษุหนุ่มนะครับ นี่แหละครับและให้ธรรมะด้วยครับผม ด้านบนหลังคามีผึ้งผึ้งหลวงอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห รังใหญ่มากเลยครับ ผึ้งหลวงนะครับ อ่า มันมาจับอยู่ที่หลังคาอุโบสถนะครับ ใต้หลังคาอุโบสถครับผม นี่ประตูประตูทางด้านทิศใต้นะครับนี่ครับซุ้มประตู ทางด้านทิศใต้นะครับนี่ครับ แล้วก็นู่นครับเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับเป็นประตูโขงด้านทะ ทางด้านทิศใต้ครับนู่นครับประตูโขงเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่ต้นยางยางนาสวยมากครับสูงใหญ่ ร่มเย็นครับผม นี่ก็คือประตูทางด้านทิศตะวันตกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ประตูทางลงทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็มี พญานาคตัวเล็กๆสองตัวนะครับ แล้วก็มีพนมนะครับ เทวดาพนมมายืนพนมมือไหว้นะครับ และผมก็พักอยู่ที่นู่นครับกุฏินู่นครับสองชั้นนะครับ เห็นแต่เต็นท์นู่นติตีผมครับพักอยู่เมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับคือประตูทางด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีร่มไทรสองต้นนะครับนี่ครับเป็น เป็น <laughs> คล้ายๆเป็นซุ้มครับ
นี่ครับ
ซุ้มต้นไม้ครับนี่ครับตะวันตกจะมีไม้ประดับเขาเรียกไม้ประดับไม้มงคลแล้วครับนี่ครับ
ทางด้านทิศตะวัน
ดูสิครับเขาเรียกอะไรไม่รู้นี่สีเหลืองสวยดีครับนี่ครับ นี่ครับ มีแต่ไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ สวยดีนะครับ ตรงนี้มันจะมีร่มรำไรนะครับ ร่มแล้วก็ทองอุไรนี่ครับ ทองอุไรแล้วทีนี้ต้นไม้อยู่ด้านล่างมันก็เลยสวยงามครับนี่ครับ <laughs> ผักขม อันนี้ผักขมนะครับนี่ <laughs> ผักขม อ่าดูครับสวยงามครับนี่ครับ สำหรับคนที่ชอบไม้ประดับเนาะต้นไม้จะรู้สึกว่า มันสดชื่นนะครับนี่ครับ รู้สึกว่ามันสดชื่นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดกับกำแพงแก้วครับนี่ครับ กำแพงแก้วอุโบสถหินศิลาแลงครับนี่ครับ แล้วก็มีทองอุไรด้วยครับนี่ครับต้นทองอุไร ครับ อ่าทองอุไรหลอกเลื้องอารามเลยครับนี่ครับสวยครับผมวันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์ มีการบวงสรวงนะครับนี่ครับ พิธีบวงสรวง เช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ครับ ปฏิบัติธรรมวันที่สามแล้วครับนี่ครับ รับข้าวต้มยาคูเสร็จก็ญาติโยมก็ทำความสะอาดเนาะนี่ครับ ช่วยกันกวาดใบไม้ลูกๆนักเรียนก็เยอะแยะมากมาย ลูกๆนักเรียนนี่สองร้อยกว่าคนสองร้อยสามร้อยคนมาร่วมกัน นี่ครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้สิบหกองศานะครับ อุณหภูมิสิบหกองศานะครับ ตอนนี้ครับ วันนี้วันที่ห้ากุมภาพันธ์แต่ว่าอากาศเย็นมากครับ เย็นกว่าในห้องแอร์เนาะสิบหกองศา เช้าวันนี้วันที่ห้านะครับกุมภาพันธ์ ผมและ หลวงพี่ครับหลวงพี่ผู้บวชเข้ามาใหม่มาร่วมกันนะครับ มาร่วมกันทำความสะอาด ด้านข้างกำแพงแก้วของอุโบสถนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้เช้าผมจะนำพาเดินจงกรมรอบนี้ครับ เขาเรียกว่าเดินจงกรมรับอรุณครับนี่ครับ มากวาดใบไม้ออกกวาดฝุ่นกวาดดินออกครับ พรุ่งนี้เช้าผมจะ นำพาเดินจงกรมประมาณตีห้าสี่สิบนะครับ จะนั่งสมาธิประมาณสามสิบห้านาที หรือครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เพราะเด็กนักเรียนเยอะมาก <laughs> เด็กนักเรียนก็จะส่งเสียงครับคุยกันเป็นเรื่องธรรมดาครับ เด็กชั้นป สี่ ถึงชั้นม สาม นะครับป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ครับ ประมาณน่าจะสองร้อย สามร้อยคนครับมาร่วมกันเพราะฉะนั้นเขาก็ คุยกันครับ อ่าเป็นเรื่องธรรมดาผมก็จะ เอาช่วงตีห้าครึ่งนี่แหละมาเดินจงกรมครับมารับอรุณจนถึงหกโมงเช้าครับนี่ครับเดินรอบนี้แหละครับ ผมก็เลยพาหลวงพี่เขามามาร่วมกันทำความสะอาดรอบนี้ครับเพราะใบไม้เยอะครับ นี่ครับ ต้นยางนาแล้วก็ต้นพะยอมนะครับนี่ครับ นี่ต้นพะยอมนะครับนี่ต้นต้นยางนาครับมันหล่นใบมันหล่นมาเต็มนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับกำลังกวาดอยู่ครับนี่ครับ แต่ตอนนี้กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับจะเดินจงกรมพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่ครับ ก็จะเดินจงกรมรอบนี้นี่คือด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับตะวันกำลังขึ้นครับ หนึ่งโมงกว่าๆแต่อุณหภูมิยังอยู่ที่สิบแปดองศานะครับสิบเจ็ดองศานี่ครับหลวงพี่เพิ่งบวชได้พรรษาหนึ่งนะครับนี่ครับมากวาดใบไม้ครับนี่ครับ อยู่บ้านตาดนู้นทางไปวัดอาเจียงครับ นี่ครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะเดินจงกรมรอบนี่แหละครับรอบอุโบสถนี่ครับ อุโบสถหินศิลาแลงครับนี่ครับ ซึ่งเมื่อวานผมเข้าไปดูภายในแล้วครับสวยงามครับ นี่ครับ นี่คือด้านทิศตะวันออกก็จะมีร่มไทรสวยงามนะครับร่มไทรคู่ เขาเรียกว่าต้นไทรคู่ครับอยู่ที่ซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ เดินจงกรมรอบนี้แหละครับก็จะมีไม้ประดับแบบนี้ครับผมไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรนะครับแต่สวยงามมากนี่ครับมันสดชื่นครับนี่ นี่ขนาดไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับแต่ยังสวยงาม นี่เฟื่องฟ้าครับ นี่ครับจะเดินรอบรอบนี้แหละครับอุโบสถ พรุ่งนี้เช้านะครับรับอรุณ ถ้าท่านไหนว่างก็มาเดินร่วมกันได้นะครับนี่ครับ นี่คือด้านทิศใต้นะครับนี่ครับมา มาเดินจงกรมรอบนี้แล้วก็มาทำความสะอาดเมื่อเช้าครับนี่ครับกวาดใบไม้ไว้ครับ รุ่นเด็กนักเรียนครับผู้หญิงนะครับ มาร่วมกันเอาใบไม้ใส่ ใส่รถเข็นนะครับนี่ครับ เด็กนักเรียนผู้หญิงนะ น่าจะประมาณป สี่ ป ห้าเนี่ยป สี่นะประมาณนี้ นี่ครับ นี่แหละ จะนำพามาเดินจงกรมพรุ่งนี้แหละนี่ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์จะนำพามาเดินจงกรมตรงนี้แหละรับอรุณ เออเมื่อเช้าใครคุยกันบ้างเมื่อเช้านี่ มีใครคุยกันไหมเมื่อเช้าตอนนั่งสมาธิ ฮะ หนูคุยเหรอ อ๋อรู้แล้วว่าเสียงใครคุยกันตอนนั่งสมาธิ เออ พอมีหลายคนด้วยต่อไปเราก็ต้องเออสำรวมแล้วก็ต้องนั่งสงบสงบเนาะ ที่พระอาจารย์พูดไปเมื่อเช้านี่แหละ อ่าต่อไปเราก็บอกเพื่อนเราด้วยเวลานั่งสมาธิเราไม่คุยกัน เราเขาเรียกว่าปิดวาจามันจะเป็นกุศลกับเราเอง อันนี้แหละช่วยกันเอาบุญดีแล้วลูกเออทำความสะอาดอย่างนี้แหละเอาไปเทนู่นด้านนู้น เอาไปเทด้านด้านต้นยาง เอาไปเทด้านนู้นแหละนู่น เออดีแล้วดีแล้วนี่ นี่แหละเด็กๆชั้นป สี่ ป ห้า นี่ครับมาร่วมปฏิบัติธรรมนะครับนอนเลยนะครับ นอนอยู่ในศาลากับอุบาสิกานี่ครับด้านบนครับ <laughs> นอนกับพวกแม่ลำไพแหละอ่าเด็กๆนู่นกลุ่มหนึ่งนู่นเยอะแยะ นี่แหละมาร่วมกันปฏิบัติธรรมและจะมีคุณครูมาดูแลวันละสามท่านนะครับ นี่ครับ นี่แหละมาทำความสะอาดเมื่อเช้าทางเดินจงกรม ดูสิครับมันสดชื่นไหมครับนี่ครับ โอ้สดชื่นสดชื่นนี่แหละครับ ธรรมะและธรรมชาติ นี่ครับ นี่ผมอยู่บนกุฏินะครับ ชั้นสองนี่ครับ สวยงามครับ อุโบสถหินศิลาแลง กำแพงแก้วหินศิลาแลง ซุ้มประตูหินศิลาแลง พื้นก็เป็นหินศิลาแลงนะครับ แม้แต่ใบเสมาก็เป็นหินศิลาแลงครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ สดชื่น สดชื่นมาก ตัวเล็ก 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 เอ้ย ติดแล้ว ติดแล้วนี่ มันติดแล้วนี่ เจ๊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 มันเล่นแล้ว เล่นแล้ว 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 เล่นแล้วนี่ ติดแล้ว มาอยู่แป๊บเดียวก็ติดแล้ว นี่ครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับ